ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เนาะ ก็เข้าป่าหาเห็ดครับ บ่รู้ว่าสิพ้อเห็ดบ่น้อครับ มื้อนี้ กินข้าวสวยแล้วกับตำบักหุ่งปิ้งหมู ก็สิย่างเข้าป่าเข้าดงครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ อันนี้กำลังเริ่มย่างเข้ามาเนาะครับพี่น้อง ย่างเข้ามา ยังบ่ทันได้ฮอดหม่องป่าไกล ย่างเข้าไปพุ้นครับ หม่องป่าหม่องดงอีหลี ต้นไม้ตระกูลยาง ต้นกระบาก เพิ่นว่าเห็ดมันออกดีก็เลยมาเบิ่งฮ่มกระบาก ทางย่างกายไปกายมาของผู้เฒ่าเก็บเห็ด ไม้เพิ่นเคลียร์แล้วครับพี่น้อง เคลียร์ไว้กินบ่ได้ครับนี่ ดอกหนึ่ง เพิ่นบ่เอา แดดเอาๆจั่งซี้ เห็ดมักออกครับพี่น้อง รอบเช้าก็สิมีเพิ่นมาเก็บไปแล้ว รอบสวย รอบไต่เดิกก็มีครับพี่น้อง ฮ่มต้นกระบาก บ่ผิดหวังครับพี่น้อง นี่ ลี้อยู่นี่ครับนี่ ดอกบักใหญ่ เห็ดไข่หอมครับพี่น้อง โอ้ ลี้อยู่ป่าหญ้า พี่น้อง มันสิเฒ่า คันผมบ่มานี่เห็นนี่ เป็นเชื้อเห็ดเลยนะครับ เฒ่าไปเลยครับพี่น้อง ดอกแรก แหกหมานครับ เฒ่า เห็ดเฒ่าแน่แล้ว โอ้ ดอกบักใหญ่ครับพี่น้อง หมานหมานครับ ไปตำแจ่วไปป่น สุดยอดเลยครับนี่ ครับ หมานแล้วครับ หมานแล้ว ดอกบักใหญ่ครับพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปครับ สิพ้อบ่